วันนี้มีเกร็ดความรู้อะไรมาบอกเอ่ย
อีสุ สตาร์ทแล้วสตาร์ทไม่ติดบิดกุญแจแล้วว่าง บิดกุญแจเฟอร์ว่าง จังหวะพอดีเลยเรามีรถมาพอดีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ารถคันนี้มีปัญหาลากมาจากบางบอนลากมานะสตาร์ทไม่ติด
ลากมาอ๋อ
อ่าเป็นรถสตาร์ทไม่ติดเป็นปั๊มติ๊กพังมาเดี๋ยวมาดูเจ้าของมาดูด้วยไหมครับเราจะเรียกเจ้าของมาดูด้วย
โอเค
มาเจ้าของมาดูด้วยคือเคสเคสอย่างเงี้ยรถพี่เนี่ยบางทีรถเป็นรถสไตล์จอดใช่ไหมครับรถจอดนานเงี้ยเวลาเราจะสตาร์ทรถจะสตาร์ทลางเงี้ยมาดูเนี่ยเราบิดกุญแจเงี้ยรถมันสตาร์ทไม่ได้ เนี่ยเปิดกุญแจ on อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย นะ อ่ะพี่ลงสตาร์ทดิ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของดูไปเก็บความรู้นะดูแล้วก็คือจำไว้ด้วยสตาร์ทได้ไหมฮะ
นี่อันอันนี้สตาร์ทไม่ได้แล้วได้แกะก็แกะอยู่ข้างหน้าหน่อย
อ่า อืม นะครับสตาร์ทถ้าถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยหนึ่งทำอ่ารีโมทไม่หมดนะถ้ารีโมทรถไม่หมดเนี่ยปุ๊บเนี่ยให้มาดูฟิวส์ตัวนี้มาตะก้อไม้ใกล้ ให้มาดูฟิวส์ตัวนี้นะครับ หงายฝาขึ้นมานะครับ รีเลย์สตาร์เตอร์นะดูตรงนี้นะครับรีเลย์สตาร์เตอร์
ๆอ่าฮะ
ตัวนี้เสร็จปุ๊บให้มาดูฟิวส์ตัวนี้ นี่
ตำแหน่งของเขา
ตำแหน่งอยู่นี้นะเนี่ยครับเขียนไว้อยู่แล้ว
อ่า
สตาร์เตอร์นะคันนี้ฟิวส์ขาดเพราะอะไรเพราะว่าปั๊มติ๊กเนี่ย มันช็อตด้วย มันก็เลยวิ่งเข้ามาที่ฟิวส์ main ขาดตัวนี้ดูขี้เกลือเนี่ย นะครับสังเกตดีๆครับ นะครับ เอฟ ซี ก็จะต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นขี้เกลือจับอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนี้สั่งมาให้ใหม่ละ
อืม
เราเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นตัว ที่ถือไว้นะ อ่ะพี่ไปสตาร์ทรถ นะครับลักษณะนี้บิดกุญแจว่าวบิดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
อ่ะ
ให้เจ้าของรถสตาร์ทเกิด
สตาร์ทเลยค่ะ อ่า
นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยในเคสที่เราอาจจะรถพวกนี้จะไม่ฟ้องอาการในเคสที่ว่าบางทีเราไปจอดกินข้าวนะครับเราเราจอดกินข้าวหรืออะไรเงี้ยจะขึ้นมาสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ติดนะให้ดูรีเลย์สตาร์ทก่อนอันดับแรกนะครับตัวนี้นะครับส่วนรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงอยู่ที่ตัวนี้นะ
เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอ๋อ อ๋อ
ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มติ๊กเกี่ยวระบบปั๊มติ๊กนะฮะให้ดูที่ตัวนี้เลยนี่นะ นะครับตัวนี้เลยนะให้ดูที่ตรงนี้
โอเค
นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอีซูตัวที่เป็นเป็นอ่าตัวนี้เป็นตัวเขาเรียก วี จีนะครับ
กลับบ้านได้
หรือทุกตัวนั่นแหละอีซูก็คือดูตัวนี้เลยรีเลย์สตาร์เตอร์เนี่ยให้ดูเนี่ยเป็นหลักนะครับบางทีเป็นสไตล์รถจอดนานนะ
โอเคคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะสวัสดีค่ะ
จอดนานๆอันนี้เรียบร้อยแล้ว